มาซ่อมวงจร วงจรแบบนี้จะใช้ทั้งสองสาย ทั้งสายบนและสายล่างนะ ในการโปนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเขื่อน ซ่อมวงจรที่ตัว อาร์ นี้ควบคุมปริมาณการใช้งานของกระแสให้เกินความทนความร้อนได้ของสายเคเบิล สายส่งกำลังงานไฟฟ้า ส่วนตัว อาร์ อีกตัวหนึ่งจะต่อคร่อมไว้กับตัว ซี ในการเปลี่ยนทิศทางของการเปลี่ยนไซเคิลจะเป็นทิศทางกลับเมื่อรูปคลื่นสายนั้นเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้ทั้งสองสาย เป็นช่วงๆ ตอนนี้ก็ตัว อาร์ ต้องคั่นไว้ จะมีการต่อแยกไปยังจังหวัดต่างๆ โดยแต่ละตัว แต่จังหวัดก็มีตัว อาร์ คั่นไว้ และมีวาระตานสำหรับอีกไซเคิลหนึ่ง เอ้ย อีกขั้วหนึ่งที่จะเปลี่ยนกระแสสลับ การเปลี่ยนขั้วของโปนขั้วของกระแสไฟฟ้ากระแสสลับจะกลับได้ อย่างนี้จะสิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้าอยู่ แต่ก็เหมาไว้ราคาค่ากระแสไฟฟ้านี่ก็เหมือนกันตอนนี้จังหวัดก็ไปอำเภอต่อแยกเข้ามาทีนี้ก็เผื่อไว้สำหรับช่วงเคลื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของประจุบวก จะไหลกลับได้ก็นี้เหมือนกันหมดนะต้องมีตัว อาร์ เพิ่มขึ้นสองตัว ตัวหนึ่งควบคุมปริมาณการใช้งานของกระแสไฟฟ้าและอีกตัวหนึ่งนั้นสำหรับการไหลกลับเมื่อรูปคลื่นสัญญาณคลื่นสายนั้นเปลี่ยนมาเป็นทิศทางตรงกันข้ามกับการเก็บประจุและคายประจุ ส่วน อาร์ ที่ต่อก็ตรงนี้เป็นการทำให้ <coughs> ล้าหลังหรือปล่อยให้นำหน้า ให้เข้า ซี ตัวหนึ่งก่อน ตัวเจอตัวที่หนึ่งก่อน พอตัวเจอตัวหนึ่งเต็มแล้วยังแบ่งมาเข้าตัวที่สองขณะกำลังจะตัวที่สองกำลังรับประจุอยู่ตัวที่หนึ่งจะคายประจุ แล้วตัวที่หนึ่งคายประจุหมดตัวที่สองก็จะคายจะรับเสร็จสิ้นพอดีและคายต่อไปนะในช่วงคายร้อยเปอร์เซ็นต์แรกแล้วคายถุงปี๊ดขึ้นมาคายมากนั้น ปริมาณประจุค่อยลดลงจนกระทั่งเหลือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือนิดเดียวแต่ยังไม่ถึงกับศูนย์นะ ก็จะเริ่มรับใหม่ได้ แล้วก็เอากำลังงานทั้งช่วงคลื่นที่อยู่ด้านบนนี้ทั้งหมดมา แบ่ง ให้ยอดคลื่นนั้นลดลงแต่เป็น ช่วงนั้นจะเป็นสองท่อน อย่างนี้คล้ายเป็นยอดคลื่นความถี่ ด้านล่างนี้ไม่เป็นไร แต่ก็ทำแบบนี้ทั้งสองสาย ที่เอามาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ดูกำลังงานบ้านหนึ่งเราใช้ประมาณ ถ้าแอมหนึ่งตัวถ้าคอมหนึ่งตัวแอร์หนึ่งตัวใช้ในห้องขนาดปานกลางใช้ประมาณ หนึ่งหน่วยต่อหนึ่งชั่วโมงก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์นั้นถึงจะมี แรงเคลื่อนย้อนกลับมาแล้ว ก็ใช้ประมาณคืนละสิบหน่วยกิตหรือ หนึ่งหมื่น วัตต์ แต่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน คิดต่อหนึ่งชั่วโมงมันใช้เท่าไหร่ถ้าหม้อห้าแอมป์ก็ห้า ห้ายูนิตหรือ ห้าพัน วัตต์ ถ้าเป็นสิบแอมป์ตัวใหญ่ใช้สิบแอมป์สมมติทำแอร์เปรียบเทียบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเท่ากับแอร์ห้องขนาด การปานกลางสิบตัว ก็คือสิบ กิโลวัตต์ บ้านหนึ่งสิบกิโลวัตต์ จังหวัดหนึ่งมีประมาณแสนครอบครัว หนึ่งแสนครอบครัวมีสิบกิโลวัตต์ ต่อหนึ่งชั่วโมง สิบกิโลวัตต์ก็เป็นหนึ่งล้านกิโลวัตต์ คือหนึ่งเมกะวัตต์ หนึ่งล้านกิโลวัตต์ ใช่ไหม หนึ่งแสน ก็ต้องมานั่งคำนวณ บ้านละสิบกิโลวัตต์ หนึ่งร้อยหลังจะหนึ่งพันกิโลวัตต์เท่ากับหนึ่งเมก หนึ่งพันหลังหนึ่งเมกะวัตต์ หนึ่งร้อยหลังหนึ่งเมกะวัตต์นะหนึ่งร้อยหลังหนึ่งเมกะวัตต์ ถ้าหนึ่งพันหลัง ก็สิบ หมื่นก็ ร้อย แสนก็ พัน สิบจังหวัด หนึ่งพันเมกะแสนนะ หนึ่งร้อยบ้านหนึ่งเมกะวัตต์หนึ่งพันหลัง เป็นสิบหนึ่งหมื่นเป็น ร้อยหนึ่งแสนเป็นพัน สิบจังหวัดก็หนึ่งหมื่นเมกะวัตต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเมกะวัตต์นะเราคำนวณความต้องการใช้งานพลังงานไฟฟ้า แบบท่าเรืออีกแล้ว <coughs> เมกะก็หนึ่งล้าน กิโลวัตต์ ลองมาดูเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศนั้นใช้ก๊าซฟรีออนที่มีจุดเดือด ต่ำกว่าศูนย์มาก มันคือที่อุณหภูมิปกติก็จะระเหยกลายเป็นไอการระเหยกลายเป็นไอเรื่องการความร้อน พลังงานความร้อนจากภายนอก ซึ่งปกติจะไม่ระเหยมาว่ามี เคส หรือถังบรรจุเป็นโลหะ ควบคุมอยู่ไม่ให้ระเหยขึ้นมา ที่เอาขั้นไว้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะน่าจะหาไม่เจอนะ อืม การระเหยนั้นฟรีออนน่าอาศัย พลังงานความร้อนจากภายนอก อันนี้ ก็อย่าลืมต่อความต้านทานสำหรับวงจรปิดก็ต้องมีความต้านทานสำหรับ เราเปลี่ยนขั้วให้ไหลกลับด้วยนะ ต้องมีความต้านทานต่อตรงนี้ ตรงนี้เป็นแอร์ นี่เข้ามามา ศูนย์ออกหนึ่ง ทีนี้ก็หนึ่งไว จริงๆแล้วก็ต่อไปตรงนี้ได้นะ ให้ไปตรงนี้อีก ก็ศูนย์ออกหนึ่งก็ยังจะไปตรงนี้ต่อแล้วเข้าหนึ่งออกศูนย์ก็ ใช้รับ ศูนย์ก็จะเป็นขั้วบวกก็จะรับการไหลกลับ ถ้าเวลาเข้าหนึ่งออกศูนย์ เข้าศูนย์ออกหนึ่งก็ยังไปทางนี้ ส่วนที่ไปทางนี้ก็จะกลับมาทางนี้ กลับมาตรงนี้แล้วอ่า อ่าสำหรับวงจรบิดซิลิคอน อยู่แล้วหาไม่เจอ นะ อืม สำหรับ เอาทีละนาทีจะเสร็จแล้วนะ เอาตรงนี้แค่นิดเดียวนะ อืมนักเรียน อธิการไล่บ้างก็จะอ่าอันนี้ก็อ่า capacitor อ่าก็เรียกว่า ซี ดี ไอ อันนี้ต่อร่วมกันหลายอย่างนะ ทั้งไดชาร์จทั้งแบตเตอรี่ทั้งไม้ข้าวต้มตรงนี้ การสลับ กัน สลับขั้วมันก็ เกิดได้โดดข้ามไปมาได้นะ อันนี้ เครื่องปรับอากาศหรือใช้ก๊าซฟรีออนสิบสองฟรีออนยี่สิบสองที่ จุดเดือดต่ำกว่าศูนย์ในปกติจะระเหยกลายเป็นไอโดยดูดพลังงานความร้อนจากภายนอกแต่ขณะที่อยู่ในเคสที่เป็นโลหะบังคับอยู่กำลังดันไอ หรือการกลายเป็นของเหลวนั้นจะยังไม่ระเหยออกมา เนื่องจากมีกำลัง